ช่อง JK Jackie Channel สนับสนุนโดย Suzuki สแกน คิว อาร์ Code แล้วโดดเด่นไปกับ All New Suzuki Fronx Get Ready for the New Icon สิทธิพิเศษเฉพาะคุณ รับฟรีบัตรน้ำมัน สามพัน บาทสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนภายใน ยี่สิบสี่ กันยายน และรับรถภายใน สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช get ready for Fronx Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki คุณผู้ชมครับวันนี้อัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะเรื่องของอเล็กซานเดอร์อีซัคนะครับภายใน หก วันที่เหลือนะครับความชัดเจนที่เกิดขึ้นมาร์คเกฮีย้ายหรือไม่ แก๊งเด็กผีจะถูกอัปโหลดขาออกนะครับมีใครบ้างแล้วการดีลนั้นถึงขั้นตอนไหนนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันในคลิปนี้รวมทั้งบทวิเคราะห์เจาะลึกแต่ก่อนอื่นนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับ Swiftie Taylor Swift นั่นเองนะครับมีภาพใน Instagram ของเธอนะครับเมื่อทางด้าน Travis Kelce ปีกในตัวเก่งซูเปอร์สตาร์ของ Kansas City Chiefs คุกเข่าขอแต่งงานแหวนเพชรเม็ดเบอร์เริ่มเลยนะครับอืมก็ทางด้าน Taylor Swift เองก็โพสต์ข้อความใน ไอ จี บอก Your English teacher and your gym teacher are getting married นะครับ ครูภาษาอังกฤษของคุณนะครับแล้วเทรนเนอร์ของคุณกำลังจะแต่งงานยินดีด้วยนะครับสำหรับแฟนๆของ Swiftie และแฟนๆ เอ็น เอฟ แอล โดยเฉพาะแฟนๆของทางด้านเคลซี่นั่นเองก่อนที่จะเข้าเรื่องของเรานะครับฟุตบอลเปิดฤดูกาลใหม่แล้วสายดูบอลต้องเชียร์ทีมที่ชอบจนดึกดื่นนอนดึกตื่นมาประชุมแต่เช้านะครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าอยากจะแนะนำสินค้าใหม่จากบริษัทลูกของปตทครับ นี่ Innobic Multi B Amino Plus วิตามิน B รวม Plus ทอรีนและกรดอะมิโนนะครับส่วนตัวผมทานแล้วสดชื่นไม่เพลียนะครับแล้วถ้าใครที่ไม่อยากทานเครื่องดื่มชูกำลังที่มีน้ำตาลสูงก็แนะนำตัวนี้นะครับคุณผู้ชมหาซื้อได้ตามช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอหรือ ไลน์ แอดนะครับ at Innobic Official ราคาพิเศษเฉพาะ JK Jackie Channel ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามร้อยสิบเก้า บาทจาก สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำเมื่อสั่งซื้อผ่าน ไลน์ at Innobic Official แล้วแจ้งว่ามาจากช่อง JK Jackie Channel เซ็ตตัวช่วยเชียร์ทีมโปรดซื้อ Innobic Multi B Amino Plus คู่กับ Innobic Lutein Beverly Plus ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือ หกร้อยสิบเก้า บาทจาก หนึ่งพันสามสิบ บาทส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำเมื่อสั่งซื้อผ่าน ไลน์ แอด at Innobic Official และแจ้งว่ามาจากช่อง JK Jackie Channel แมตช์ดึกแค่ไหนก็ไหวตาล้าขนาดไหนก็ต้องสู้นะครับ ข่าวข่าวของอเล็กซานเดอร์อิซัคครับหลังจากที่เมื่อวันจันทร์ทางเจมี่รูบินรองประธานสโมสรไปหาที่บ้านนะครับที่ผมได้พูดในคลิป ดิวว่ายังไงนะครับซึ่งนิวคาสเซิลยอมถอยต้องการที่จะ ลดกระแสลงนะครับ อยู่ต่อสัญญา ยังไงค่าจ้างต่อสัปดาห์เพิ่มขนาดไหนก็คงเป็นรายละเอียดที่เราไม่ทราบแต่ เป็นการเอ่อ เรียกได้ว่าสาริกาดงต้องการที่จะยุติปัญหานี้โดยเร็วนะครับมันก่อนตลาดปิดแต่ว่ามันก็กระชั้นชิดนะครับแต่สิ่งที่รายงานออกมาจากสื่อท้องถิ่นของเมืองนิวคาสเซิลก็คือ Chronicle นะครับ Chronicle เขาจะทำเว็บไซต์ออนไลน์แล้วก็มีออฟไลน์เป็นหนังสือพิมพ์คู่ขนานขึ้นไปนะครับคอลัมนิสต์ของ Chronicle เขารายงานไปในทิศทางที่ ระบุว่า อีซัค ขอย้ายยืนยันยังไงก็ย้าย เอออันนี้ฟังหูไว้หูนะฮะฟังหูไว้หูนะครับอันนี้คือสื่อท้องถิ่นนะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองนอกเนี่ยเชื่อถือได้ขนาดไหน มีความเชื่อถือได้ เอ่อเยอะ ใช้คำนี้เลยนะครับไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เยอะนะครับนี่เป็นสิ่งที่ รูปแบบของการทำงานสื่อที่ที่อังกฤษเนี่ยหรือที่ยุโรปเนี่ยเขาจะเริ่มจากสื่อท้องถิ่น แล้วก็สื่อระดับชาติครับ national press นะครับ local press ก็คือตามแคว้นตามเมืองต่างก็จะมีหนังสือพิมพ์มีทีวีวีวิทยุนะครับอย่าง บี บี ซี ก็มี บี บี ซี ของส่วนกลางแล้วนะครับแต่ก็ยังมี บี บี ซี ท้องถิ่น บี บี ซี Merseyside บี บี ซี North East อะไรเงี้ยเขาก็จะทำรายงานเพราะว่าจะเจาะงานของท้องถิ่นและพวกนี้เป็นอะไรเป็นฐานเป็นฐานให้ คุณผู้ชมที่ได้ชม ทีวีช่องใหญ่ทั่วประเทศนะครับก็คือฐานเรื่องข่าวเรื่องนักข่าวที่จะเกาะตาม ท้องถิ่นตามท้องที่ต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าน่าเชื่อถือได้ ก็พอสมควรและนักข่าวท้องถิ่นเหล่านี้วันหนึ่งเนี่ยมีประสบการณ์มากนะครับก็จะถูกซื้อมาทำงานในสื่อใหญ่ นะอย่างคุณเจมส์เพียสเนี่ยมาก่อนอยู่ลิเวอร์พูลเอ็กโค หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นของเมืองลิเวอร์พูลเมอร์ซีไซด์ก็เกาะติดทีมลิเวอร์พูล นะครับ วันนี้กลายเป็นคอลัมนิสต์นะครับที่ยกระดับตัวเองขึ้นมากับ The Athletic ยู เค Application กีฬาเห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้เพราะนั้น Chronicle เชื่อถือได้ไหมก็เชื่อถือได้ นะครับด้วยการรายงานว่าอีซัก ดื้อดื้อมากก็ใช้คำนี้ <laughs> ไม่ยอมอยู่อยากจะย้ายโอ้วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง หกวัน รวมเสาร์อาทิตย์ก็จะเหลือสี่วันแล้ว นะครับวันนี้มันพุธแล้วอะ ยังไง ลิเวอร์พูลไม่ไม่ยุคของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดที่เป็นผอ.กีฬากับริชาร์ดฮิวไมเคิลเอ็ดเวิร์ดตอนนี้เป็น ซี อี โอ ฟุตบอล อายุก่อนหน้านี้เขาจะ ไม่ค่อยซื้อวันสุดท้ายนะ เคยมียุคหนึ่งก็คือโอซานคาบักใช่ไหมตอนนั้นมีปัญหาเรื่องเซนเตอร์แบ็ก เออวันสุดท้ายในช่วงตลาดหน้าหนาวดีไหมไม่ดี มันกระชั้นไปแต่เออเรื่องอีซักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เล็งกันมานานไง ปัญหาคือนิวคาสเซิลเขายังไม่ได้ศูนย์หน้า ยอนวิซ่าเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่ขายสแตนลาเซนจากวูฟยื่นไปห้าสิบล้านปอนด์วูฟปฏิเสธนิวคาสเซิล โอ้โหหนักเลยเขาอยากได้นักเตะมาสองคนเพื่อจะมาทดแทนโควต้าของ คาร์ลวิลสันแล้วก็อีซักที่คาดว่าจะไปแต่ว่าในเมื่อถ้ามันยังไม่ได้ตรงนี้ มันยังไงต่อ อืมมันก็เป็นปัญหา ของทั้งอีซักเองแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับคุณผู้ชมอืมก็รอดูนะตอนนี้บอกเลยต้องอัปเดตวันต่อวันเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมีอะไรประเด็นอะไรคืบหน้าผมเชื่อว่าประเด็นวันนี้อ่ะในช่วงนี้นะคือเวลาที่อังกฤษนี่เขาก็นอนกันหมดละ ก็คืออีซัก นะครับโคนิเคิลรายงานว่าอีซัก ไม่ขออยู่ต่อขอย้ายอ่ะรอตามดูส่วนมาร์คเกฮีเนี่ย เรื่องของคริสตัลพาเลซนะครับคริสตัลพาเลซเป็นข่าวกับ เอ่ออาคานยี่ เซนเตอร์แบ็กของแมนซิตี้ซึ่งในซีซั่นนี้บอกเลยว่าเป็นตัวสำรองแน่นอนไม่คงไม่ได้คงไม่ได้เล่นตัวจริงเพราะนั้นก็ยังมีช่วงเวลาที่ ช่องว่างที่พาเลซก็อยากจะได้แต่ว่า มาร์คเกฮีลิเวอร์พูลเขาก็ยื่นแค่เบาๆสามสิบห้าล้านปอนด์ นะครับรวม add-on แล้วอะแต่ว่าพาเลซเขาอยากขาย สี่สิบล้านปอนด์นะครับเพราะเขาต้องเอาเงิน ส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปจ่ายกับเชลซี สโมสรแม่ที่สร้างเกฮีขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาคาราคาซังตรงนี้พาเลซก็อยากจะได้คันยี่ก่อนแล้วเรื่องเกฮีเขาอยากขายนะครับไม่ใช่ไม่อยากเพราะเดี๋ยวหมดสัญญาแล้วไงพอหมดสัญญาฟรีๆก็ ไม่ได้อะไรนะครับพาเลซก็ในเมื่อ ไม่ได้อะไรก็เดี๋ยวซื้ออาคันยี่มาเบาๆแล้วก็ปล่อยเกฮีไปให้ลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่ในช่วง สี่ห้า วันสุดท้ายก็ต้องตามนะครับตอนนี้หลายคนเชื่อว่า เกฮีอยู่หรือไป อีซักด้วยเหมือนกันนะครับเป็นสองดีลที่ทุกคนรอติดตามอยู่นะครับ เรื่องของแก๊ง แมนยูล้างสต็อกนะครับเดี๋ยวว่ากันเพราะว่ามันมีรายละเอียดเข้ามาเยอะนะครับเดี๋ยวไล่เรียงทีละคนแต่ว่าก็ ประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมนะครับอ่า อินโนบิกมัลติบีอะมิโนพลัสวิตามิน บี รวมพลัสทอรินและกรดอะมิโนนะครับทานแล้วรู้สึกสดชื่นไม่เพลีย ถ้าใครที่ไม่อยากทานเครื่องดื่มชูกำลังที่มีน้ำตาลสูงก็แนะนำตัวนี้หรือว่าหาซื้อได้ตามช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอหรือ ไลน์ at Innobic Official นะครับ ราคาพิเศษเฉพาะ JK Jackie Channel ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามร้อยสิบเก้า บาทจาก สี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำเมื่อสั่งซื้อผ่าน ไลน์ at Innobic Official และแจ้งว่ามาจากช่อง JK Jackie Channel เซ็ตตัวช่วยเชียร์ทีมโปรดซื้อ Innobic Multi B Amino Plus คู่กับ Innobic Lutein Bilberry Plus ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกร้อยสิบเก้า บาทจาก หนึ่งพันสามสิบ บาท ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำเมื่อสั่งซื้อผ่าน ไลน์ at Innobic Official และแจ้งว่ามาจากช่อง JK Jackie Channel แมตช์ดึกแค่ไหนก็ไหว ตาล้าขนาดไหนก็ต้องสู้ ว่ากันเรื่องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล้างสต็อกนะครับคุณผู้ชมไปกันที่อันโตนี่ก่อนเลยครับ ตอนนี้เรอัลเบติสกำลังดีลเพื่อที่จะเอาอันโตนี่กลับไปเล่นในรอบที่สองให้ได้นะครับ ก็ตามข่าวที่เช็คมานี่ก็ บอกว่า ดีลนี้น่าจะคุยน่าจะลงตัวนะครับ เพราะว่าอันโตนี่เนี่ยค่าจ้างไม่ได้ไม่ได้สูงขนาดนั้น เพราะนั้นนี่ก็เลยกลายเป็นจุดที่ทำให้เบติสก็น่าจะได้อันโตนี่นะภายใน สี่ห้า วันที่เหลือนะครับล่าสุดฮอยลุนกระแสไปทางนาโปลีแล้วนะครับกระแสไปทางนาโปลีแล้วไม่ใช่เอซีมิลานนะครับก็รอดูว่าจะยังไงเพราะตอนนี้แมนยูก็พยายามต้องเร่งดีลนี้ให้จบ ขายในราคาที่ เรียกว่าลดแลกแจกแถมก็แล้วกันใช้คำนี้เลยนะครับเพราะตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของรูเบน อโมริมอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าใน สี่ห้า วันที่เหลือเนี่ย การเจรจามันจะปุ๊บเร็วหรือไม่นะครับแต่เขาบอกว่าก็ให้ดูวันต่อวันฮอยลุนนาโปลี อันโตนีเรอัลเบติส กานาโชเป้าอยู่ที่เชลซีนะครับก็ ราคาแมนยูยังเกี่ยงอยู่กับห้าสิบล้านปอนด์แต่ว่าเชลซีอยากได้แค่สามสิบ เรื่องนี้ก็ถือว่าเชลซีเป็นต่อเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นจุดที่ทำให้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ลังเลอยู่ก็อยู่ที่ว่าระหว่าง สามสิบถึงห้าสิบ เนี่ยค่ากลางตรงไหนที่เชลซีกับแมนยูจะคุยกันได้นะครับเพราะฉะนั้นสามคนนี้ก็เป็นสามคนที่น่าจะปล่อยตัวออกไปแบบขายนะครับไม่มียืม เพียงแต่ว่าราคามันจะประมาณเท่าไหร่เขาบอกว่ารวมๆสามคนนี้ ก็จะ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยก็เกือบร้อยล้านปอนด์นะแมนยูก็จะมีเงินมาเติมแล้วก็ปลด ล็อกเรื่องของการปล่อยไตเรลมาเลเซียยืมไปนะครับเพราะนั้นเนี่ยเรื่องสล็อตค่าจ้างอะไรต่างๆมันก็จะเบาลงนะเดี๋ยวรอดูครับเอาสามดีลหลักๆอันโตนี่ฮอยลุนกานาโชนะครับจะไปแบบ ขายนะครับไม่ใช่ยืม ก็อยู่ที่การดิวระหว่างแมนยูกับเบติสแมนยูกับนาโปลีแมนยูกับเชลซีครับนี่คือเรื่องราวตลาดซื้อขายนักเตะที่มันเกิดขึ้นทิ้งท้ายอย่าลืมนะครับ partner ของช่อง JK Jackie Channel ซี บี ดี นะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องความเครียดนอนไม่หลับ Sleep Capsule นะครับสามารถช่วยคุณได้ เลือกซื้อได้เลยครับผ่านช่องทางที่อยู่ด้านล่างนะครับ คิว อาร์ Code แล้ว ไลน์ แอดนะครับ Dip Jackie ทั้งปรึกษาข้อมูลข้อสงสัยแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆนะครับบอกเลยว่านี่คือตัวช่วยที่คุ้ม ค่าต่อสุขภาพของคุณผู้ชมนะครับทั้งแบบ oil แบบแคปซูลและแบบซองวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้หวังว่าจะมีประเด็นที่คืบหน้าเรื่องการซื้อขายนักเตะนะครับ